อ่านพระสุตตันตปิฎกคัมภีร์ที่3สังยุตตนิกายขันธวารวรรคเล่ม3ว่าด้วยกำเนิดนาคสี่จำพวก กัณฑ์ที่68คัมภีร์สังยุตตนิกายขันธวารวรรค ตอนนาคสังยุตว่าด้วยกำเนิดนาคสี่จำพวก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สาวัตถิง ตัตระโค จตโสอิมาภิกขเว นาคโยนิโยกตมาจตัสโส อันดชานาคาชลาภุชา นาคา สังเสทาชา นาคา อุปปาติกา นาคา ติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงคัมภีร์สังยุตตนิกายขันธวารวรรคตอนนาคสังยุตกัณฑ์ที่68ว่าโดยกำเนิดนาคสี่จำพวกสืบต่อไปเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนานหาประมาณไม่ได้ ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีอันมีในพระสูตรที่หนึ่งในนาคสังยุตนั้นว่า ครั้งหนึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวนารามกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพระองค์ทรงแสดงเรื่องกำเนิดนาคให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกำเนิดนาคมีอยู่สี่ชนิดคือชนิดที่ เกิดในฟองไข่หนึ่งชนิดที่เกิดในท้องมารดาหนึ่ง ชนิดที่เกิดในเหงื่อใครหนึ่งชนิดที่เกิดเองหนึ่ง รวมเป็นสี่ชนิดด้วยกันดังนี้ ในพระสูตรที่สองว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่า กำเนิดนาคมีอยู่สี่ชนิดคือชนิดที่เกิดในฟองไข่หนึ่ง ชนิดที่เกิดในท้องมารดาหนึ่ง ชนิดที่เกิดในเหงื่อใครหนึ่ง ชนิดที่เกิดเองหนึ่ง ชนิดที่เกิดในท้องมารดา ชนิดที่เกิดในเหงื่อใครชนิดที่เกิดเองสามชนิดนี้ดีกว่าชนิดที่เกิดในฟองไข่ ชนิดที่เกิดในเหงื่อใครชนิดที่เกิดเองสองชนิดนี้ดีกว่าชนิดที่เกิดในฟองไข่ และดีกว่าชนิดที่เกิดในท้องมารดา ชนิดที่เกิดเองยังประณีตกว่าชนิดที่เกิดในฟองไข่และประณีตกว่าชนิดที่เกิดในท้องมารดา ชนิดที่เกิดในเหงื่อไคลดังนี้ พระสูตรที่สามว่า ครั้งหนึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวนารามกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นมีภิกษุองค์หนึ่งเข้าไปเฝ้าทูลถามว่ามีสิ่งใดเป็นเหตุปัจจัย ที่ทำให้นาคบางจำพวกซึ่งเกิดในฟองไข่ อยู่รักษาอุโบสถและยอมสละร่างกายพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่านาคบางจำพวกที่เกิดในฟองไข่ย่อมคิดว่า เมื่อก่อนพวกเราได้ทำทั้งสองอย่างด้วยกายวาจาใจ เวลาพวกเราตายแล้วก็ได้มาเกิดเป็นพวกนาคชนิดที่เกิดในฟองไข่ ถ้าพวกเราประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจ เวลาพวกเราตายแล้วก็จะได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์อย่าอย่างนั้นเลย พวกเราประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาจิตในบัดนี้เถิด อันนี้แหละภิกษุเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้นาคบางจำพวกซึ่งเกิดในฟองไข่ อยู่รักษาอุโบสถและยอมสละร่างกายดังนี้อันนี้เป็นเนื้อความในพระบาลี ตอนอรรถกถา เนื้อความในอรรถกถานั้นว่าคำว่ายอมสละร่างกายนั้นได้แก่ไม่เอื้อเฟื้อต่ออันตรายที่จะเกิดจากหมองู คำว่าทำทั้งสองอย่าง ด้วยกายวาจาใจนั้น ได้ทำทั้งกุศลและอกุศล คำว่าได้เกิดเป็นพวกนาคนั้น คืออกุศลที่เขาได้ทำไว้นั้นทำให้เกิดในพวกนาค ส่วนกุศลที่เขาได้ทำไว้นั้นทำให้เกิดสมบัติในเมืองนาคดังนี้ ในพระสูตรที่สี่ว่ามีภิกษุองค์หนึ่งตอนบาลีนะครับ ในพระสูตรที่สี่ว่ามีภิกษุองค์หนึ่งเข้าไปทูลถามสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งประทับอยู่ที่พระเจตวนารามนั้นว่า อะไรเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้นาคบางจำพวกที่เกิดในท้องมารดา รักษาอุโบสถย่อมสละร่างกายพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสตอบดังที่แสดงมาแล้วในพระสูตรก่อนนั้นว่า นาคบางจำพวกได้เกิดที่เกิดในท้องมารดาได้คิดว่าเมื่อปางก่อนพวกเราได้ทำไว้ทั้งกุศลและอกุศลด้วยกายวาจาใจ เวลาพวกเราตายแล้วจึงได้มาเกิดเป็นพวกนาค จำพวกที่เกิดในท้องมารดา อย่าอย่างนั้นเลย พวกเราพากันประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาจิตเถิด เวลาพวกเราตายแล้วจะได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์อันนี้แหละเป็นเหตุปัจจัยให้นาคบางจำพวก ซึ่งเกิดในท้องมารดารักษาอุโบสถยอมสละร่างกายดังนี้ ในพระสูตรที่5ว่ามีภิกษุองค์หนึ่งทูลถามว่าสิ่งใดเป็นเหตุปัจจัยที่ให้นาคบางจำพวกซึ่งเกิดด้วยเหงื่อไคลรักษาอุโบสถ โดยยอมสละร่างกายพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่านาคบางจำพวกที่เกิดในเหงื่อไคลคิดกันว่า เมื่อก่อนพวกเราได้ทำทั้งกุศลและอกุศลไว้ด้วยกายวาจาใจ เวลาพวกเราตายแล้วจึงได้มาเกิดเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดในเหงื่อไคล อันนี้แหละภิกษุเป็นเหตุปัจจัยที่ให้พวกนาคซึ่งเกิดในเหงื่อไคลรักษาอุโบสถโดยยอมสละร่างกายดังนี้ ในพระสูตรที่6ว่ามีภิกษุอีกองค์หนึ่งทูลถามว่า มีสิ่งใดเป็นเหตุปัจจัยที่ให้นาคบางจำพวกรักษาอุโบสถ โดยยอมสละร่างกายพระเจ้าข้าตรัสตอบว่าดูก่อนภิกษุ นาคบางจำพวกที่เกิดเองคิดกันว่าเมื่อก่อนพวกเรา ได้ทำทั้งกุศลและอกุศลไว้ด้วยกายวาจาใจในเวลาพวกเรา ตายแล้ว จึงได้มาเกิดเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดเอง อย่าอย่างนั้นเลยพวกเราประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาจิตเถิด เวลาพวกเราตายแล้วจึงจะได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์อันนี้แหละภิกษุ เป็นเหตุปัจจัยที่ให้นาคบางจำพวกซึ่งเกิดเองพากันรักษาอุโบสถ โดยยอมสละร่างกายดังนี้ ในพระสูตรที่7ว่ามีภิกษุอื่นอีกองค์หนึ่งทูลถามอีกคราวหนึ่งว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า มีสิ่งใดเป็นเหตุปัจจัยที่ให้บุคคลบางคนตายไปเกิดเป็นพวกนาค ชนิดที่เกิดในฟองไข่พระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทำทั้งกุศลและอกุศลด้วยกายวาจาใจ เขาได้ยินว่าพวกนาคที่เกิดในฟองไข่ เป็นพวกมีอายุยืนเป็นพวกมีรัศมีมากเป็นพวกมีสุขมาก เขาจึงคิดว่าเวลาเราตายแล้วขอให้เราได้ไปเกิดเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดในฟองไข่เถิด เวลาเขาตายแล้วเขาจึงได้ไปเกิดเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดในฟองไข่ อันนี้แหละภิกษุเป็นเหตุปัจจัย ที่ให้บุคคลบางคนตายไปเกิดเป็นพวกนาคชนิดที่เกิดในฟองไข่ดังนี้ ในพระสูตรที่8ว่า มีภิกษุองค์อีกองค์หนึ่งทูลถามอีกคราวหนึ่งว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้ามีสิ่งใดเป็นเหตุปัจจัยที่ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ตายไปเกิดเป็นพวกนาคชนิดที่เกิดในท้องมารดาพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบเหมือนอย่างก่อนว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทำทั้งกุศลและอกุศลให้ด้วยไว้ด้วยกายวาจาใจทั้งเขาได้ยินได้ฟังมาว่า นาคจำพวกที่เกิดในท้องมารดาเป็นจำพวกที่มีอายุยืนมีรัศมีมากมีความสุขมาก เขาจึงคิดว่าเวลาเราตายแล้วขอให้ได้ไปเกิดเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดในท้องมารดาเถิด เวลาเขาตายแล้วเขาจึงได้ไปเกิดเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดในท้องมารดา อันนี้แหละเป็นเหตุปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้ตายไปเกิดเป็นพวกนาคชนิดที่เกิดในท้องมารดาดังนี้ พระสูตรที่9พระสูตรที่5ว่าที่9พระสูตรที่9ว่ามีภิกษุอีกองค์หนึ่งทูลถามอีกคราวหนึ่งว่า มีสิ่งใดเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้บุคคลบางคนในโลกนี้ตายไปเกิดเป็นพวก นาคจำพวกที่เกิดในเหงื่อไคลพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทำทั้งกุศลและอกุศลไว้ด้วยกายวาจาใจ ทั้งเขาได้ยินได้ฟังมาว่านาคจำพวกที่เกิดในเหงื่อไคลเป็นจำพวกที่มีอายุยืนมีรัศมีมีสุขมากแล้วเขาจึงคิดว่าเวลาเราตายแล้วขอให้เราได้ไปเกิดเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดในเหงื่อไคลเถิด เวลาเขาตายแล้วเขาจึงได้ไปเกิดเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดในเหงื่อไคลดังนี้ พระสูตรที่10ว่ามีภิกษุอีกองค์หนึ่งทูลถามถึงคราวหนึ่งอีกคราวหนึ่งว่า มีสิ่งใดเป็นเหตุปัจจัยที่ให้บางคนในโลกนี้ตายไปเกิดเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดเองพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าบางคนในโลกนี้ได้ทำทั้งกุศลและอกุศลไว้ด้วยกายวาจาใจ ทั้งเขาได้ยินได้ฟังมาว่านาคจำพวกที่เกิดเองเป็นจำพวกที่มีอายุยืนเป็นจำพวกที่มีรัศมียิ่ง เป็นจำพวกที่มีสุขมากเขาจึงคิดว่าขอให้เราไปเกิดเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดเองเถิดเวลาตายแล้วเขาจึงได้ไปเกิดเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดเองอย่างนี้ ในพระสูตรที่11ว่ามีภิกษุองค์อีกองค์หนึ่งทูลถามอีกคราวหนึ่งว่ามีสิ่งใดเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้บางคนในโลกนี้ไปเกิดเป็นพวกนาค จำพวกเกิดในฟองไข่พระเจ้าข้าตรัสตอบว่าบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทำกุศลและอกุศลไว้ด้วยกายวาจาใจ เขาได้ยินได้ฟังมาว่าพวกนาคชนิดที่เกิดในฟองไข่เป็นพวกที่มีอายุยืน เป็นพวกที่มีรัศมีเป็นพวกที่มีสุขมาก เขาจึงคิดว่าเวลาเราตายแล้วขอให้เราได้ไปเกิดเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดในฟองไข่เถิด เขาได้ให้ทานข้าวน้ำ ผ้าผ่อนยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องย้อมทา ที่อยู่ที่นอนและประทีปเวลาเขาตายแล้วเขาจึงได้ไปเกิดเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดในฟองไข่ดังนี้ ในพระสูตรที่12ว่ามีภิกษุอีกองค์หนึ่งก็กราบทูลถามอีกคราวหนึ่งว่า มีสิ่งใดเป็นเหตุปัจจัยที่ให้บางคนในโลกนี้ตายไปเกิดเป็นพวกนาค ชนิดที่เกิดในท้องมารดามีพระพุทธฎีกาว่าบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ทำทั้งกุศลและอกุศลไว้ด้วยกายวาจาใจทั้งเขาได้ยินได้ฟังมาว่า นาคจำพวกที่เกิดในท้องมารดาเป็นจำพวกที่มีอายุยืนมีรัศมีมีสุขมาก เขาจึงคิดว่าเราเวลาเราตายแล้วขอให้เราได้ไปเกิดเป็นพวกนาค ชนิดที่เกิดในท้องมารดาเถิดแล้วเขาก็ได้ให้ทานข้าวน้ำผ้าผ่อนยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องย้อมทาที่อยู่ที่นอนและประทีปดวงไฟ เวลาเขาตายแล้วเขาจะได้ไปเกิดเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดในท้องมารดาดังนี้ ในพระสูตรที่13ว่า มีภิกษุอีกองค์หนึ่งทูลถามอีกคราวหนึ่งว่ามีสิ่งใดเป็นเหตุปัจจัยที่ให้บางคนในโลกนี้ได้ตายไปเกิดเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดในเหงื่อไคลพระเจ้าข้า มีพระพุทธฎีกาตรัสต่อว่าบางคนในโลกนี้ได้เป็นผู้ทำทั้งกุศลและอกุศลไว้ด้วยกายวาจาใจ ทั้งเขาได้ยินได้ฟังมาว่านาคจำพวกที่เกิดในเหงื่อไคลเป็นจำพวกที่มีอายุยืนมีรัศมีมีสุขมาก เขาจึงคิดว่าเวลาเราตายแล้วขอให้เราได้ไปเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดในเหงื่อไคลเถิด แล้วเขาก็ได้ให้ทานข้าวให้ทานน้ำให้ทานผ้าผ่อนท่อนสบาย ให้ทานยวดยานพาหนะให้ทานดอกไม้ของหอมเครื่องย้อมทา ที่อยู่ที่นอนประทีปดวงไฟเวลาเขาตายแล้วเขาจึงได้ไปเกิดเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดในเหงื่อไคลดังนี้ ในพระสูตรที่14ว่ามีภิกษุอีกองค์หนึ่งทูลถามขึ้นอีกคราวหนึ่งว่า มีสิ่งใดเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้บางคนในโลกนี้ไปเกิดในจำพวกนาคจำพวกที่เกิดเองพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสตอบว่าดูก่อนภิกษุ บางคนในโลกนี้ได้เป็นผู้ทำทั้งกุศลและอกุศลไว้ด้วยกายวาจาใจ ทั้งเขาได้ยินได้ฟังมาว่านาคจำพวกที่เกิดเองเป็นจำพวกที่มีอายุยืนมีรัศมีมีสุขมาก แล้วเขาจึงคิดว่าเวลาเราตายแล้วขอให้เราได้ไปเกิดเป็นพวกนาคจำพวกที่เกิดเองเถิด ตอนนั้นมาเขาก็ได้ให้ทานข้าวปลาอาหารและน้ำดื่มน้ำอาบ ผ้าผ่อนท่อนสบายยวดยานพาหนะ ดอกไม้ของหอมเครื่องย้อมทาที่อยู่ที่นอนและประทีปดวงไฟ เวลาเขาตายแล้วเขาจึงได้ไปเกิดเป็นนาคจำพวกที่เกิดเองดังนี้ ที่เนื้อความในพระบาลีเพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถาเนื้อความในอรรถกถาว่า คำว่าข้าวนั้นได้แก่ของหวานของคาวที่เป็นอาหารคำว่าน้ำนั้น ได้แก่น้ำดื่มธรรมดา คำว่าผ้านั้นได้แก่ผ้านุ่งห่มคำว่ายานนั้นได้แก่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่การเดินทาง มีร่มและรองเท้าเป็นต้นคำว่าดอกไม้นั้นได้แก่ดอกไม้ทุกชนิดมีดอกมะลิเป็นต้น คำว่าของหอมนั้นได้แก่สิ่งที่มีกลิ่นหอมมีจันแดงเป็นต้น คำว่าที่นอนอย่างดีนั้นได้แก่สิ่งซึ่งใช้เป็นที่นั่งที่นอน มีเตียงและตั่งเป็นต้นคำว่าที่อยู่ที่อาศัยนั้นได้แก่ที่อยู่ชั้นเดียวเป็นต้นคำว่าประทีปนั้นได้แก่สิ่งที่ใช้จุดไฟให้สว่างซึ่งเรียกว่าประทีป มีไส้และน้ำมันเป็นต้นการที่บุคคลเหล่านั้นได้ปรารถนาเพื่อให้เกิดเป็นนาคเหล่านั้นก็ด้วยความด้วยเห็นว่า นาคเหล่านั้นเป็นผู้มีอายุยืนเป็นผู้มีรัศมีเป็นผู้มีความสุขมากครั้นให้ทานสิ่งทั้งสิบ มีข้าวเป็นต้นนี้แล้วก็ได้เกิดเป็นนาคเหล่านั้นจากนี้ ตอนธรรมถาธิบายเนื้อความในอรรถกถาในอรรถาธิบายว่า คำว่านาคนั้นมีลักษณะร่างกายเหมือนกับงูแปลกแต่มีหาง เล็กเรียว ศีรษะ ใหญ่งอนแดงเท่านั้น แต่ตามเรื่องต่างๆมีเรื่องพระภูมิทัศน์เป็นต้นแต่ใจความว่า พวกนาคนั้นอยู่ใต้มหาสมุทรก็มีอยู่ในแม่น้ำใหญ่ๆก็มีเป็นจำพวกที่มีฤทธิ์เดชทั้งนั้น เป็นจำพวกที่มีทิพยสมบัติเป็นอันมากเวลาอยู่ในบ้านเมืองของเขานั้น เขาจำแลงเป็นเทพบุตรเทพธิดาก็ได้เขามีทิพยสมบัติมีปราสาทราชมณเฑียรล้วนแต่เป็นทิพย์ทั้งนั้น เวลาเขาออกมาจากเมืองนาคแล้วหากเขาไปธรรมดาเขาก็มีร่างกายเป็นเหมือนกับงูแปลกแต่มีหงอนแดง ศีรษะใหญ่หางเล็กเรียวเท่านั้น หากเขาจะไปด้วยฤทธิ์เดชก็ไปได้ เขาจะจำแลงตัวเป็นอะไรก็เป็นได้ที่ใต้น้ำหรือใต้มหาสมุทรนั้น มีพื้นที่อันกว้างใหญ่ซึ่งเป็นที่ตั้งอยู่แห่งเมืองนาค ในอาตานาติยสูตรว่า ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรุปโขปสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสสิโส พระวิรูปักขมหาราชาปกครองทางทิศปัจฉิม เป็นเจ้าแห่งพวกนาคดังนี้ได้ใจความในอรรถกถาแห่งอตานาติยสูตรว่า ทางทิศปัจฉิมแห่งภูเขาสิเนรุราชนั้น เขาสิเนรุราชเป็นแก้วเกิดทิศนี้แหละเป็นทางที่ท้าววิรูปักขมหาราช ซึ่งเป็นเจ้าแห่งพวกนาคได้เป็นผู้ปกครอง ในคราวที่พระอินทร์นำนางสุชาดาซึ่งเป็นธิดาของพระยาอสูรขึ้นไป จากเมืองอสูรนั้นเกรงว่าพวกอสูรจะติดตาม จึงได้ตั้งด่าน ตามรายทางไว้เป็น5ด่านคือด่านที่1เป็นด่านนาค ตั้งอยู่ในมหาสมุทรที่ระเบียงชั้นแรกของเขาสุเมน ด่านที่2เป็นด่านครุฑตั้งอยู่ที่ระเบียงชั้นที่2ของเขาสุเมน ด่านที่3เป็นด่านกุมพันคือเป็นด่านเทวดาจำพวกหนึ่งซึ่งมีท้องใหญ่ เหมือนหม้อมีลูกอัณฑะเหมือนหม้อ ให้เป็นผู้รักษาอยู่ที่ระเบียงชั้นที่3แห่งเขาสุเมน ด่านที่4เป็นด่านยักษ์ตั้งอยู่ที่เขาสุเมน ชั้นที่5ชั้นที่4ด่านที่5เป็นด่านท้าวมหาราชทั้งสี่ซึ่งตั้งอยู่ที่ระเบียงเขาสุเมนชั้นที่5ต่อนั้นไปเป็นยอดเขาสุเมนซึ่งเป็นที่ตั้งอยู่แห่งเทพนคร อันชื่อว่าดาวดึงส์ เขาสุเมนนั้นเป็นเขาใหญ่มากมีเหลี่ยมใหญ่เป็นสี่เหลี่ยม เหลี่ยมใหญ่ทางทิศตะวันออกนั้นเป็นเงินเหลี่ยมใหญ่ทางทิศทักษิณนั้นเป็นแก้วมณี เหลี่ยมใหญ่ทางทิศปัจฉิมนั้นเป็นแก้วผลึก เหลี่ยมใหญ่ทางทิศอุดรนั้นเป็นทองคำเขาสุเมนนั้นมีเขาอื่นล้อมอยู่ถึง7ชั้น เรียกว่าเขาสัตตบริภัณฑ์ในระหว่างเขาทั้ง7นั้นมีแม่น้ำ สีทันดร อยู่ขั้นเป็นระยะไป เขาชั้นในที่สุดเรียกว่าเขายุคันธรเขานี้ต่ำกว่าเขาสุเมน 42,000 โยชน์ เขาสุเมนนั้นสูงได้ 84,000 โยชน์ตั้งลงในท่ามกลางมหาสมุทรลึกลงไปในน้ำ 84,000 โยชน์ตั้งอยู่บนแผ่นหินซึ่งรองจากน้ำข้างล่าง การวัดเขาสุเมนนั้นคิด10 ศอกคืบแห่งมัชฌิมบุรุษเป็น1 วา แล้วจึงคิดเป็นเส้นเป็นโยชน์ต่อไปดังนี้ เรื่องแห่งนาคนี้มีกล่าวไว้ในเรื่องต่างๆเป็นอันมากแต่ได้ใจความว่าเป็นจำพวกที่มีกายปกติเหมือนกับงู แต่มีทิพยสมบัติทิพยวิมานฤทธิ์เดชดังที่ว่ามาแล้วนั้น พวกนาคนั้นขึ้นไปบนสวรรค์ก็ได้ดังเรื่องพระภูริทัต ซึ่งกล่าวว่าพระภูริทัตได้ขึ้นไปเฝ้าพระอินทร์ที่ดาวดึงส์สวรรค์ กับท้าววิรูปักขมหาราชดังนี้เป็นต้น ส่วนเหตุปัจจัยที่ทำให้ไปเกิดเป็นนาคนั้นก็ได้แก่กุศลและอกุศลพร้อมกับความปรารถนาคือเมื่อผู้ใดทำไว้ ทั้งกุศลและอกุศลแล้วปรารถนาให้ไปเกิด เป็นนาคผู้นั้นก็ได้ไปเกิดเป็นนาคด้วยอำนาจอกุศล แล้วได้ทิพยสมบัติในเมืองนาคนั้นด้วยอำนาจกุศลดังนี้สิ้นเนื้อความในเทศนากัณฑ์นี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้